มาเหอะเรียบร้อยมาแล้วนะคะทุกคน
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Super Me c a s h i a n นะคะ กับงบ
Okay.
925 บาท วันนี้เราก็จะ bet กันที่ 20 บาทนะคะ เทอร์โบไปเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะ bet 20 บาทเลย โอ้โห แมวมา 2 ตัว 2 รอบละ ตอนนี้ช่องนี่ไงสล็อตนะคะ ก็มีแค่ช่องเดียวยังไม่ได้สร้างช่องไหนเพิ่มนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเองไหมคะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราได้เข้า free spin ของ bet 20 บาทเนี่ยมันจะแตกเยอะไหม เงียบมากค่ะ อยากดูเกมไหนหรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาเลื่อนแล้วก็ลองเล่นให้ดูเนาะ ยังไม่มาเลยค่ะตอนนี้เงียบมาก 49 บาท ตอนนี้ก็กดเองไปก่อนนะคะ แต่ทริคหนึ่งเลยคือสำหรับใครนะคะที่เล่นอยากได้แมวไวๆอ่ะหรือว่าอยากให้แมวเข้าอ่ะให้กด auto play นะคะ auto play แบบเทอร์โบไปเลยคือเหมือนมันแบบมันจะไวแล้วมันก็จะได้แมวไวอ่ะความรู้สึกอะนะก็ลองไปทำตามกันดูนะแต่ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมากดเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะปรับเป็นเทอร์โบกันดีกว่านะคะแบบ auto 20 รอบ มาดูกันนะคะ20 รอบนี้มันจะเข้าให้เราไหม ตอนนี้เหลือ600กว่าบาทนะคะทุกคน ลุ้นกันไปยาวๆค่ะ2ตัวอีกแล้วอะ3รอบแล้วนะมา2ตัว3รอบละไม่เข้าให้สักทีนะคะทุกคนแมวมา2ตัว3รอบติดเลยตอนนี้เงินทุนก็เหลือแค่500กว่าบาทแล้วนะ เข้าให้หน่อย มาให้ตัวเดียวอีก คลิปนี้จะรอดหรือจะเฟลนะคะ ตึ๊ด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  ถ้วยทอง2อัน67บาทได้อยู่29บาท ตอนนี้นะคะเงินทุนเราก็เหลือ500แล้วกำลังจะลงไปที่400บาทนะคะจาก900เข้ายากมากเลยอะ แต่ก็น่าจะใกล้เข้าแล้วมั้งเพราะว่าเราก็ปั่นมาพักหนึ่งแล้วนะ นานอยู่ประมาณ 2-3 นาทีได้ มาเหอะเรียบร้อยมาแล้วนะคะทุกคน3ตัวมาแล้วมาแล้วนะคะเงินทุนเหลือ423บาท มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้เท่าไหร่กับการรอคอย free spin ของ bet 20 บาทของเรา มีว่าวไปด้วยนะตาหนึ่ง ตานี้ 272 บาท ขอไก่หน่อย ไก่ขึ้นอะ ไก่ทองขึ้นอะ ขอด้วยทอง2อันแถวไหนก็ได้นะคะ เอ้ย ต้องแถว1กับแถว2ดิ ขอแค่2อันนะคะ ตอนนี้ก็ได้อยู่นะ 250 คือเกมเนี่ยก็มีอัปเดตมาใหม่นะคะ เห็นอาแปะที่อุ้มแมวปะ เอ้ย อุ้มไก่ปะ ไก่อะมันเปลี่ยนสีแล้วนะคะทุกคน เปลี่ยนรูปร่างแล้ว คือดูดีมากเลยนะคะ 240 บาทจ้า ตานี้ เกมเขามีการพัฒนานะ ตอนนี้นะคะ เหลืออีกแค่2รอบสุดท้าย ได้ทองมาแค่อันเดียวนะคะ ได้ต้อง 193 บาทเนี่ย ถ้ามา2อันนะ แถวที่2ด้วยอะ คือดีเลย เฮ้ย ตอนนี้ได้อยู่ 270 ไอ้เหรียญเนี่ยมันก็แพงนะคะ ถ้ามันมาหลายๆอันอะ เกมเขาดูดีขึ้นนะเว้ย โอเค ได้มา 1,591 บาทนะคะ เงินทุน 900 บาท โอเคอยู่นะคะ ทุกคนก็กำไรประมาณ 1,100 บาทเลยนะ สำหรับใครอยากเล่นนะคะ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่าง วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย